สวัสดีเหล่าแฮมสเตอร์ทั้งหลายจากโลกธุรกิจ ผู้ชมหลายคนในช่องนี้มีจิตวิญญาณผู้ประกอบการ แต่คุณจะเริ่มต้นธุรกิจของคุณเองที่ไหนยังไง กลยุทธ์การขายมีความสำคัญแค่ไหนต่อการประสบความสำเร็จ ในคลิปวันนี้เราจะเจาะลึกหัวข้อนี้ และพิสูจน์ว่าไม่มีขอบเขตอายุเมื่อพูดถึงการเป็นผู้ประกอบการ มาเริ่มกันเลย ผมควรทำยังไงเพื่อขยายธุรกิจของผมให้มากขึ้น คุณขายอะไร ขนมหวานแห้งแช่แข็ง ส่วนไหนของธุรกิจที่ยากที่สุดในตอนนี้ การขายทั่วไป คุณมีสินค้าพอไหม ใช่ เหลือเยอะมากพอ ผมมักจะถามคำถามนี้กับตัวเองเสมอ คนที่ซื้อสินค้าของผมไปอยู่ที่ไหน ใครคือคนที่เหมาะสมในการซื้อของของคุณ เด็กๆ ใช่ งั้นพวกเขาไปเที่ยวที่ไหนกัน สวนสาธารณะ โอเค งั้นมีสวนสาธารณะเฉพาะหรือเปล่า ไม่มี ผมไม่รู้ คุณไม่รู้เหรอ ไม่ ผมจะบอกความลับให้ ถ้าคุณโทรไปที่เทศบาลเมือง เขาจะบอกคุณว่าสวนสาธารณะไหนที่คึกคักที่สุด และถ้าผมจะไปใช้เวลาที่สวนสาธารณะ ก็ต้องเป็นที่สวนนั้นแหละ คิดอย่างฉลาดใช่ไหม แม้แต่สินค้าที่เป็นที่ต้องการมากที่สุดก็ขายไม่ได้ถ้าไม่เจอลูกค้าที่เหมาะสม ดังนั้นก่อนที่คุณจะเริ่มขายอะไรจำเป็นจะต้องคิดอย่างรอบคอบว่าสินค้าของคุณจะไปถึงผู้ชมของมันได้ยังไง เช่นถ้าเด็กคนนี้มาขายชีสที่สำนักงานของแฮมสเตอร์ ก็มั่นใจเลยว่าเขาจะขายหมดได้ในพริบตา อย่าพลาดตอนใหม่ๆนะเพื่อนๆ เพื่อเรียนรู้เคล็ดลับเพิ่มเติมจากโลกธุรกิจ เจอกันในคลิปต่อไป และจำไว้นะ แฮมสเตอร์คือพลัง หนึ่งเดียวสุดทั้งปวง ทั้งปวงสู่หนึ่งเดียว